อีเขาเกลียดคนมีคู่
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be don't act so confused. You're starting it, now I'm in a mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love too.
เอาเลยครับผมกลับสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผมปอนวลหลานและเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่เกมมาวิงและเช่นเคยและอยู่กับตัวละคร tulen ในตำแหน่ง jungle นั่นเอง ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับสองร้อย sub ด้วยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ผมดีใจมากๆในช่วงอ่าหนึ่งถึงสองสัปดาห์นี้ก็คือแบบเออมันดีใจอ่ะเออก็ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะเป็นใจมากๆเลยก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปผมแบบล้นหลามมาก สี่พัน กว่าคนดูโอ้โหผมนี่คือแบบตื้นตันใจเออก็วันนี้จะมาสอนเล่น tulen ในตำแหน่ง jungle นะครับผมวันนี้ก็มากับช่องไม่ไม่พูดว่าช่องดิมากับแฟนผมเองอาจิจากช่อง KawiiZONE นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีพวกมาด้วยก็คือพี่ของผมเองก็คือ BBTHEking นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะมากันครบเครื่องเลยทีเดียวนะก็ฝากไปกดติดตามสองช่องนี้ด้วยใครที่อยู่ช่องสองสองช่องเนี้ยก็มาติดตามผมด้วยนะครับผมก็อ่าฮะ โอเคก็สำหรับการฟาร์มนะครับผมก็จบ lane carry เหมือนเดิมเพื่อที่จะไป gank แล้วก็เก็บ score kill นั่นเองตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคเฮ้ยเอาแล้วไงตายบอกเลยว่าตาย first blood ไปเด้มาเด้ครับผมครับผมลั่นลิ้นรัวลั่นลิ้นรัวๆป้าบ ulti โอ้ไม่ตายว่ะเลือดเยอะไปนะเลือดเยอะไป damage เรายังไม่ค่อยมีนะต้องบอกว่า damage เราไม่ค่อยมีมากับชุดนักเรียนด้วยโหหล่อเท่เก๋ smart สมองสนองเกตเจ็ดติงเอ้ย มาดิไม่มี ulti อ่ะ ผมไม่มี ulti อ้าอย่า ถอยไปเออนั่นแหละ ดูจะเล่นกูละ ดีนะมันเหยียบหัวไม่โดนถ้าเหยียบหัวโดนคือตายแน่นอนเลย เออมาดีวะ ก็ฟาร์มง่ายๆครับ Tulen ก็ เทคนิคการฟาร์มของ Tulen เนี่ยก็แค่ให้ทุกท่านเนี่ย เออเก็บ stack ด้านล่างของมันให้ครบนะ ก็ ง่ายๆสำหรับ Tulen ก็คือปา skill หนึ่งให้โดนมันจะได้สาม stack skill สองพุ่งผ่าน creep แต่ต้องผ่านตรงกลางนะจะได้สอง stack พอดีจากนั้นเราก็จะสามารถใช้ passive ของมันได้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียว เออเออ เออไม่ตายด้วยเฮียนึกว่าตาย เฮ้ยเออตายว่ะ นี่แหละ คอมโบ คอมโบคอมจอย ไม่เฉย จีเซอร์ ไม่รู้เลนไหนเกิดอะไรขึ้นผมก็ ไม่รู้นะ ตอนนี้โฟกัสกับการสอนมากกว่า เออมาดิวะ แต่ไม่มี ulti อ่ะไม่มี ulti ราคาไม่ได้นะ เพราะว่า damage ของเราในตอนเนี้ยยัง น้อยอยู่ น้อยอยู่ ulti โอ้ไม่ตาย อะไรวะ โอ้โหจบแล้วไม่ตาย เอ๊ะ เฮ้ยติดคออะไรติดคอจบแล้ว โอเค Tulen เนี่ยก็ เป็น mage นะครับผมที่สามารถเอามาฟาร์มได้ซึ่ง damage ของมันค่อนข้างที่จะเวอร์เลยทีเดียวถ้ามันเอามาฟาร์มนะถ้ามันอยู่ในป่ามัน damage มันเวอร์จริงๆ ผมค่อนข้างที่จะชอบแต่ว่าวิธีการง่ายๆง่ายๆสำหรับ Tulen ก็ ก็ก็แค่ต้องมีไฟอะนะมีไฟแล้วกด ulti เออมาดิวะ ulti เฮ้ยกดแข็ง เคแข็งป่วย ulti เออตายอยู่ว่ะแต่กูก็ตาย โอเคกลับมาจากความตายนะ ก็ ก็โหดประมาณเนี้ยครับผมก็ Tulen นะ ก็ อธิบายก่อนนะว่า Tulen เนี่ย ulti ของมันเนี่ย เมื่อฆ่าหรือ last shot ได้เนี่ยจะทำการ reset cooldown ทันทีนี่ไงฆ่าได้แบบอธิบายด้วย โคตรเก่ง คนอะไรวะ ไอหย่อหย่อเฉยๆผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะ เอาวะ ต้องนำแล้วแหละต้องนำแล้วแหละ ต้องนำแล้วแหละ ต้องเปิดแล้วแหละ อย่าโดนดึงนะ เออนั่นแหละ ถ้าโดนดึงนี่ มีสิทธิ์เกมนะ เดี๋ยวเข้าไปอย่างนี้เข้าไปอย่างนี้กด ulti ผิดตัวด้วยปรับค่าได้หนึ่งตัว ให้ได้หนึ่งตัว หนึ่งตัวนี้เออสองตัวมาดิ มาดิแก๊ก Come on baby Come on baby Come on baby เออสวยจัดจัดโอ้โห แฟนผมนี่มันเก่งจริงเฮ้ยเชี่ยเอ้ย อย่า เออ เก่งเกิน เออเฮ้อ นี่อ่ะเขาเรียกว่าแบบ มีแฟนดีก็งี้ ไอ้ฮีฮีฮี ได้อิจฉาพี่นะครับน้องๆเราเล่นเราเล่น เดี๋ยวทุกคนกลัวว่าทุกคนจะเกลียดกูเพราะงี้แหละ ขอโทษด้วยนะครับผมก็ใครที่ไม่ชอบก็ ขอกราบอภัยด้วยนะครับมันคือ acting นั่นเองนะ โอเคมา ก็เซเทมก็จะ ขึ้นไว้เหมือนเดิมนะครับเซเทมพลังแฝงแล้วก็ รุ่นจะขึ้นไว้ตามนั้นเลยนะครับผมแต่ส่วนรุ่นเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเอามาผิดนะผมเอาเอ่อเคคีบไว้มาโอ้โห นี่ขนาดกูพูดนะเนี่ยกูพูดกูยังกิ่งอ่ะเออ ผมเอาเคคีบเคคีบแล้วได้เงินมานะครับผมจริงๆต้องใช้เอ่อการสลิงเกอร์นะ แต่ว่าใช้แบบนี้ก็ได้เพราะว่า มันก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้แย่แต่ damage มันก็จะค่อนข้างที่จะ drop เลย มันจะได้ แต่พี่กูเดินสูงแบบนั้น พี่กูเดินสูงแบบนี้ โหนึกว่าจะเอา หมายถึงมันหมายถึงมันหมายถึง โอเคเวทปลาไปครับผม ส่ง tulen ฟาร์มง่ายเลยโอ้โหตายโดนไฟฟ้าช็อตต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 อตไม่เอาไม่เล่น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  หายไปเร็วเลยมี warp ใส่ด้วย เอา warp โชว์ไปหนึ่งช็อต จัดไป โหลาดด้วย จีซ่ อย่าอย่า warp ขอลอง ขอลองไปทำประโยชน์ขอลอง ขอลองเถอะ ขอลองไปทำประโยชน์นะ ทำประโยชน์เถอะ ขอลองขอลองอะไรที่มันเป็นประโยชน์ โอเค Boomstick ครับผม ก็เพื่อรีด damage นะ ค่อนข้างที่จะดีสำหรับ tulen แต่ว่า มันจะดีกว่าถ้ามันไปออกตอนช่วง ulti นะไม่ได้ออกตอนที่เราใช้ skill อื่นนะครับผม เออโดนไฟฟ้าช็อตตัดตลอดตัดตลอด ulti last shot เออมาดิ มาดิวะ มาดิวะไฟต่อดิ ulti ปั๊บ last shot ปะได้ last shot ปะได้ last shot ปะได้ยิงปั๊บโหเรือมันเต็มว่ะ เรือมันเต็มว่ะ อะดูพี่อะดูพี่เฉยเฉย ปองดูพี่ ปองดูพี่ขอโทษ เออได้ป้อมว่ะ สุดยอดจริงๆลูกแจ๊ปากทำไมเนี่ย ได้นะตรงนั้นน่ะ ได้แน่นอน หนึ่งตัว อิ่มอิ่มหลอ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 ม ulti เออมาดิวะ Legendary สิบเอ็ด kill อะครับผม ก็บอกแล้วว่า Tulen เนี่ย เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียว จริงๆ โหดมากๆ เออโดนดูดไปแล้วพี่กู ชิบหาย ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน เจอกัน โอ้ ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ I'm so sorry จักจี้หัวใจ เออมาดิวะ สวนปะล่ะ สวน จังหวะสวน จังหวะธรรมชาติ จังหวะสวน ยิงอัดหน้า shotgun รอ รอยิงอัดหน้า โอ้โห โดนเวนอมลาดโอ้โห ใช้ไม่ได้ เฮ้ยเฮียไม่เห็น เออ ตายอยู่ หมดทีม หมดทีม ฮัลโหล ฮัลโหลหมดทีม ที่เสื้อไม่อยากจะโม้สักเท่าไหร่ รอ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  ผมว่าฝั่ง ฝั่งเราไม่น่าจะจบได้นะ ใช่ฝั่งเขาเกิด โอ้โห ใจเย็นนะ ตาย กูว่าตาย กูว่าตาย ดูทรงกูว่าตาย ตาย ตาย ตายแน่แน่ตาย ตาย กูจะตายด้วยเฮียดูทรง เออ โดนตันยอน ยวน โอ้โหมันไม่ตาย มันอืดจังอ่ะ โอ้โดนล้วง โดนล้วงครับน้องๆ โดนล้วงครับ โอ้ยมันหลบ จุกขอตีทีหนึ่ง เออ แลกกันไปดิคนละหมัดเปล่า โอเค คนละหมัด โอ้ ไม่นะ จบแล้ว จบแล้ว ไปยืนอยู่คนเดียว ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าตรง Tulen เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับผมแต่ว่ามันต้องค่อนข้างที่จะต้องหลบ skill วิบวับวิบวับหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้ยืน mage ต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้ยืน mage คือมันเป็นป่าเต็มที่เลยนะ คือหน้าที่ของ Tulen jungle เนี่ยมีไว้ last shot เพื่อนเฉยๆนะคือ poke skill ใส่เสร็จปุ๊บก็ค่อยเข้าไปทำ damage ตอนช่วงสุดท้ายก็คือ ultimate ใส่นะครับผม ก็ตัวมันก็จะประมาณนี้เล่นง่ายๆ แต่ว่าค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าในช่วง late game เนี่ยตัวของฝั่งเขามันค่อนข้างที่จะดูโกงกว่านะ มีภาษีดีกว่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ย ulti ไปแล้ว ตาย เออ ตายไปดิสี่สิบบาท ตัวอะไรสี่สิบบาท สี่สิบบาท ราคาพอๆกับลิโป้เลย ยิงไป เออ ตายอยู่ว่ะ ผมว่ามันไม่น่าจะ เออ โอเค กดแข่งไม่ทันเอง โอเคเกิดมาใหม่ ก็ถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้ว อาจจะคิดว่าแบบ ผมแทบไม่ได้สอนอะไรเลยจริงๆผมสอนนะจริงๆผมสอนแต่ว่า เออ มันไม่ได้เป็นเชิงลึกแต่ว่าเป็นการสอนให้แบบเออรู้ว่า Tulen เนี่ยมัน มันมีดียังไงหรือว่าฟาร์มยังไง แต่ส่วนใหญ่ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าฟาร์มยังไงแล้วนะโอ้โหสู้ไม่ได้จริงๆสู้ไม่ได้จริงๆเพื่อนเพื่อนถอยเถอะนะ เพื่อนโอ้โหมัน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 เยอะ เยอะมากกู ไปแล้วจ้าอยู่ไม่ไหลเลี้ยวเออแตกไปดิเฮีย เกิดมาใหม่อีกรอบหลังจากที่ตายไปโอเคเพื่อนฆ่าได้รัวๆก็นะ เอ๊ กี่นาทีแล้วเนี่ยสิบสี่นาทีสิบเจ็ดคิวโอ้โหค่อนข้างที่จะแบบ แบกทีมเหลือเกินแบกทีม แบกทีมมันฆ่ากูแย่โอ้โห เฮ้ยเอ้ย โอเคเกิดใหม่รอบที่สี่ก็ โอ้โหเพื่อนบวกกันแล้วเดี๋ยวไม่มีเรา ก็ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าตัวของคีร่าเนี่ยมีภาษีที่ดีกว่า Tulen อยู่แล้วเนื่องจากที่มันมี skill ที่สามารถหลบได้นะครับผมมันค่อนข้างที่มีภาษีมากกว่า Tulen เลยแต่ว่าถ้าวัดกันเรื่อง damage จริงๆเนี่ยคิดว่ายังไง Tulen ก็ชนะครับผม แต่ว่าฝั่งเขาเนี่ย เอ่อออกแข็งด้วยซึ่งถ้าผม ulti ไปเนี่ยค่อนข้างที่จะตายยากเลยทีเดียวนะ แต่ว่าเราก็เออเดินเกมมีภาษีกว่านะ ก็ป่าโหดนะครับผมก็ จะประมาณนี้เลยนะ โอ้ยตัวเองให้ถึงขั้นสุดนะ <laughs> โอเค ก็ โอ้โหแม่ง สิบหกนาทีแล้ว เราต้องรีบจบแล้วไหม ต้องรีบจบแล้วไหม เฮ้ย ขอเคลียร์ก่อนได้ไหมเพื่อน ขอเคลียร์ก่อนได้ไหม แต่แต่เราก็อยากไฟท์อ่ะแต่เราไม่อยากโอ้ยโอ้โหย้อนได้ หยวน หยวนกูเตกหยวนกูเตกหยวนกูโดนล่วง หยวน หยวนหยวนกูโดนทิ่มชิบหายแล้วไง หยวนกูโดนทิ่ม ทิ่มหยวนกู เออโดนไฟฟ้าช็อตตอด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  แตกไปดีน้องเฮ้ยเหลืออีกสองตัวเอง ขอยี่สิบได้ไหม ยี่สิบเหอะ นะ ยี่สิบนาทีเหรอเปล่ายี่สิบคิว <laughs> โอเค จบละเล่นเองตบมุกเองไม่มีคนเล่นด้วยโอ้โหไม่แรงยังวะ เออเกี่ยวมาพี่เกี่ยวมา ยิงอันติโอ้ไม่ตายด้วย ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นกับมึงกระตุกกระตุกโอ้โหได้ด้วยโอเค ไฟฟ้าช็อตตลอดตลอดตลอด ช็อตตลอดตลอดตลอดโอเค พูดผิด มาดิ มาดิครับมาดิครับมาดิครับมาได้เก่งครับ มาดิครับ แล้วเพื่อนกูเข้าไปในนั้นเออโอเคคอมโบตายเลยทีเดียวนะ คนไม่พร้อมหนีเลยทุกคน คนไม่พร้อม ไปเลยจ้าอยู่ไม่ไร ไอ้แต่คีบบนน่ะคีบบนน่ะโอเค ไม่เอาก็ได้ รู้ว่ามึงกันดี แต่ขอหน่อยเหอะขอหน่อยได้ไหม ทีเดียวอะ ทีเดียวขอหน่อยได้ไหม สักสักทีเหอะ ขอหน่อยเหอะโอ้โห คีสามพัน หมายก็ขอดูเลือดหน่อย ดูเลือดหน่อยเออตรงนี้แหละ ดูเลือดหน่อย Jesus Christ man จบตอนไหนเนี่ย โอ้โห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  มันจะเล่นกูก่อนใช่ไหมเนี่ย ไม่ให้เล่นหรอก ไม่มีทาง ไม่มีทาง เออปล่อยไปดิ เฮ้ยเฮียมาจากไหน มันเหยียบหัวไม่โดนอันตีใส่แม่งเลยโอ้โหแข่งสวยด้วย พี่กูโดนพี่กูโดน พี่โอ้ย้อนรูดแรงมาก รูดแรงแบบนี้เดี๋ยวพี่ค้ำให้น้อง พี่ค้ำให้ พี่โอ้พี่พี่ไม่ค้ำแล้วไม่ค้ำแล้ว ไม่ค้ำเอ้ยได้อยู่ได้อยู่วะเฮ้ยได้อยู่วะเฮ้ย โยนกูแบกวะเฮ้ยอันติเออโอ้ไม่ตายติดอะไร ติดอะไรตีฮิตเป้าตีฮิตเป้า ข้ามดิ เออจบจบดิวะ เออในที่สุดก็จบเป็นที่เรียบร้อยไอ้ ก็ สรุปง่ายๆนะครับผมตรง Tulen เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นฮีโร่ที่แบบ เอามาป่าได้แต่ว่าผมคิดว่าไปยืน mage น่าจะคุ้มกว่าเพราะเพราะว่า มันเป็นฮีโร่ประเภท poke แล้วก็ปิด damage ให้เพื่อนนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามทั้งสองช่องด้วยนะครับตอนนี้ทำ damage ไป สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคนะครับอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่แบบ ไปพัน sub ด้วยกันเนาะก็ขอบคุณขอบใจสำหรับสองร้อย sub ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
Still trapped in my mind. Once upon a time I used to.